สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับแต่เหมือนเดิมกับเมนูง่ายๆสามารถทำได้เองที่บ้านเลยนะคะ วันนี้เลยค่ะนำเสนอเป็นเมนูนี้เลยเมนูง่ายๆเมนูบานๆแบบร้อยด้วยค่ะต้มข่าหมูใส่ผักเสี้ยนดองเลยค่ะผักเสี้ยนดองเนี่ยสามารถต้มกับเนื้อไก่ก็ร้อยนะไก่บ้านนะบอกเลยว่าร้อยมากเหมือนกันค่ะแต่วันนี้ที่บ้านนะใช้กับต้มข่าหมูค่ะต้มข่าหมูรสชาติจะออกเปรี้ยวๆนะขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากเอาข่าหมูไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วเราก็มาลวกสักทีหนึ่งค่ะ มาลวกเอาน้ำมันออกนะแล้วก็มาต้มไหมค่ะต้มไหมด้วยน้ำใส่ใส่ใส่เครื่องปรุงใส่หอมกระเทียมแล้วก็ตามไปด้วยต้นไคร้สักนิดเหลาให้มันหอมๆนะปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้วชอบเค็มเติมเค็มชอบหวานเติมหวานตามรสชาติที่เราชอบจากนั้นก็เติมไปเลยค่ะผักเสี้ยนดองที่เราเตรียมไว้แล้วนะผักเสี้ยนดองนี่ถ้าเคยชอบเปรี้ยวมากให้เติมน้ำลงไปสักน้อยนึงค่ะแต่ไม่ได้ชอบเปรี้ยวมากก็คือว่าให้เติมไปแต่ใบผักเสี้ยนก็พอแล้วมันก็เปรี้ยวโอเคแล้วค่ะแต่ถ้าไม่มั่นใจคือเว้นน้ำไว้ก่อนนะแล้วค่อยมาเติมน้ำทีหลังนะแค่นี้เองตุนไปจนกว่าขาหมูจะเปื่อยนะผักเสี้ยนดองน้ำมันก็ออกพอดีไอ้ยาบอกเลยว่าเมนูนี้เด็ดมากเลยค่ะใครไม่เคยกินนะต้องลองเลยนะบอกเลยว่าอร่อยมากเลยค่ะรสชาติมันก็จะออกเปรี้ยวๆนิดน้อยค่ะ